สวัสดีครับมาพบกับผมอีกทีหนึ่งกับช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกผัก ในท่อ PVC นะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงเขาทำยังไงโอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับไป ผมว่าปลูกผักในท่อ PVC เนี่ยผมว่าปลูกง่าย นะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ ใช้พื้นที่ได้ประหยัดนะครับ ประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูกนะครับ ในการปลูกผมว่าดี ระบบน้ำอะไรก็ ใช้น้ำน้อยนะครับ แค่ใช้ในท่อนะครับ ในการเลี้ยงผักให้มันโตขึ้นนะครับ อันนี้คือปลูกเฉพาะขาย ในปริมาณน้อยนะครับ ไม่ใช่ปลูก แบบว่าธุรกิจใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้ วัสดุอะไรมั่ง ท่อขนาดไหนนะครับ ต้องใช้อะไรมั่ง โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้นะครับ นี่คือการปลูกผักในท่อ PVC นะครับให้ดู นี่ครับ ท่อ สิ่งที่ใช้ก็คือท่อนะครับ จะมีท่อ PVC ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการเจาะรู เจาะรูอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเจาะรู นี่ครับ เว้นระยะห่างให้ตอนที่ผักมันโตนะครับ มันก็จะ ไม่ ชิดกันมากเกินไป เว้นระยะห่างนะครับ อันนี้ใช้ระบบน้ำหมุนนะครับ ก็คือ มีไดน้ำมีปั๊มน้ำนะครับ ดูดน้ำขึ้นมา ให้หมุนในระบบท่อแล้วครับ ถ้ามัน ระบบท่อถ้าน้ำมันล้น มันก็จะไหลลงมาหมุนกลับไปที่ บ่อพักน้ำนะครับ แล้วก็จะหมุนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ผมว่าใช้วิธีการปลูกเงี้ยก็คือ ประหยัดพื้นที่เรานะครับ จะเหมาะกับ ที่เป็น ร้านอาหารนะครับ ที่ปลูกผัก ไว้ใช้ประกอบอาหารแล้วก็เอาไว้โชว์ อย่างนี้ ใช้ได้เลยนะครับ ปลูกได้เลยทำได้ง่ายนะครับ วิธีเพาะเราก็เพาะจากข้างนอกนะครับ เพาะจากข้างนอกแล้วก็เอามาหย่อน แล้วก็เอาผักเนี่ยมาหย่อนใส่รูนี่แล้วก็จะมีน้ำ ให้ดูว่า มันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มีน้ำอยู่ข้างล่าง จะมีน้ำในท่อหมุน ผักก็จะดูดซึมเอาน้ำเราจะพาไปดูวิธีการเพาะนะครับ ในส่วนนี้คือการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะเอาไปหย่อนลงใน รูที่เราเจาะในท่อ PVC นะครับ แล้วก็จะมาหย่อนเพาะอยู่ข้างนอกนะครับ พอโตขึ้นมาเราก็จะมาแช่น้ำข้างนอกก่อน แช่น้ำพอให้มันโตได้ที่พอที่จะเอาไป วางกับท่อ PVC ได้ แล้วก็ เอาไปวาง เอาไปหยอดตรงรูที่เราเจาะนะครับ แล้วก็มา หย่อนลงอย่างเงี้ยอันนี้คือเพาะเลี้ยงก่อนยังไม่โต พอที่จะเอาไปใส่ท่อนะครับเพื่อให้มันโตขึ้น ทำระบบอย่างเงี้ยก็คือระบบหมุนเวียนของน้ำนะครับ เราก็ประหยัดพื้นที่เราแล้วก็ยังประหยัดน้ำได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ ดีอีกไอเดียหนึ่งนะครับแล้วก็ประหยัดพื้นที่ ในการเพาะปลูก อันนี้เราเอาไว้ขายแค่เฉพาะในช็อปเล็กๆนะครับของสวนของเราเอง ก็ประหยัดพื้นที่ ใช้พื้นที่เพียง นิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าไอเดียเนี้ย สามารถนำไปใช้ ที่บ้านเราก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครที่จะ ดัดแปลงหรือว่านำกลับไปทำ ในส่วนของร้านอาหารหรือว่าเอาไปตกแต่งนะครับ จะพามาดูระบบน้ำ อันนี้ก็คือท่อ PVC น้ำที่ล้นออกจากท่อ นะครับก็จะไหลมา แล้วก็จะ ลงตรงนี้ มันก็จะไหลลงตรงนี้ แล้วก็จะ ไหลลงแล้วก็จะหมุน ที่น้ำที่มันไหลหมุนกลับ ไปยังท่อพักน้ำอีกทีหนึ่งอยู่ข้างหลัง นะครับน้ำก็จะไหลหมุนอย่างเงี้ย ก็จะมีวาล์วจะมีปั๊มน้ำ คอยดูดน้ำให้มันน้ำมันไหลวนนะครับอยู่ตลอดเวลา พวกน้ำปุ๋ยน้ำอะไรเนี่ยนะครับ ก็ใช้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับประหยัดน้ำประหยัด พื้นที่เราได้เยอะนะครับปลูกผัก วิธีปลูกผักอย่างเงี้ย จะลดพื้นที่ นะครับข้อดีคือลดพื้นที่ ใช้พื้นที่ในปริมาณที่น้อยนะครับ แล้วก็ปลูกผักได้จำนวนมาก ในท่อถ้าเรามีพื้นที่ยาวแต่แคบเราก็สามารถทำ ปลูกผักในท่อ PVC นี้ ได้นะครับ แบบ ไม่ต้องใช้พื้นที่มาก แต่ถ้าทำในเชิงธุรกิจแบบใหญ่เขาจะต้องใช้ มีอ่างน้ำใหญ่ แล้วก็ จะใช้พื้นที่กว้างนะครับแล้วก็หย่อนไป เพื่อ ให้ผักมันเจริญเติบโตในบ่อนะครับคือผักปลูกผักลอยน้ำอันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันกับ ปลูกผักลอยน้ำนะครับ ลักษณะเดียวกันแต่ใช้ในการปลูกในท่อ PVC ซะมากกว่านะครับ ก็จะมีท่อ PVC ขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเจาะรู แล้วก็เว้นระยะห่างที่เราเจาะเพื่อ เอาต้นอ่อนของผักกาดนะครับ มาหย่อน ให้มันเลี้ยงตัวมันเองในน้ำนะครับ แทนการ เพาะปลูกในอ่างใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็สามารถ ลดพื้นที่ประหยัดพื้นที่ ผักที่พร้อมจะ สามารถนำไปขายได้ก็ จะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้า เว้นช่องห่างช่องไฟนะครับ ห่างกันพอ ประมาณพอผักมันโตมันก็จะไม่ แออัดไม่เบียดกันมากนะครับ ก็จะทำให้ช่อหรือว่าใบผักเนี่ยสวยงามนะครับ ผักที่อันนี้ ที่สามารถนำไปขายได้และนี่โตที่สามารถนำไปขายได้แล้วนะครับ ผักพวกนี้ก็เพิ่งหย่อนไป ไม่กี่อาทิตย์ โอเคครับ นี่แหละคือข้อดีของการปลูกนะครับ ปลูกผักในท่อ PVC นะครับ ผมว่า สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยในการปลูกนะครับ เราใช้พื้นที่แคบนะครับ ประมาณ 50 เซน ประมาณเมตรหนึ่ง ความกว้างของพื้นที่ เมตรหนึ่ง แต่เราใช้ ในพื้นที่ความยาวนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นก็ได้นะครับ พื้นที่ที่จำกัดก็สามารถปลูกได้นะครับ ปลูกในพื้นที่ที่มันจำกัด นะครับ แค่เราทำระบบน้ำให้มันหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ป้องกันน้ำเสียได้นะครับ ในส่วนของ เราใส่ปุ๋ยยังไง ทุกวันนี้ก็มีปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยน้ำสำหรับ ผักที่ ปลูกเขาเรียกว่าผักลอยน้ำนะครับ มีขาย ตามร้านขายทั่วไปนะครับ เราก็สามารถซื้อ มาใส่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ สำหรับคนที่สนใจบอกว่ามีพื้นที่จำกัด แต่อยากจะปลูกผัก แบบลอยน้ำอย่างเงี้ย หรือว่าจะปลูกเพื่อเป็น ประดับในร้านอาหารเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ ผมว่าทำได้ง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาไปดูอะไรกับช่องพ่อเอวาพาไปดู ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพ่อเอวาพาไปดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย